เลยนะ
เปิดเลยสิรออะไร อัดสิครับรออะไรรอใครตัดลิปปิ้นเหรอ
ดู อุ้ยขี้เกือบหล่น
ทำไมตกไปตายอ่ะ
ตกนี่อ่ะ
ตายปะล่ะ อาจจะไม่ใช่ไม่รอดใช่ไหม
เอา นี่ไง ระเบิดกันเอง นั่นไงกูไปแล้ว มีล้มอ่ะมีล้มอ่ะบอกเลยมีล้มอ่ะ
พีทวันพีทวันพีท วัน
เดี๋ยวกันนะข้างหลังมีวะ
แต่เพื่อนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ฟันกูไหม
วันพีทครับ อาการหนักปะครับ ฟุ้งซ่านมะเนี่ย
M107
เอา
เอาไงดีวะ M107 ตกอยู่นั่นให้เขาไปเถอะเอาเลเซอร์ดีกว่า107เอาไปฆ่าแท้งอ๋อทำไม นะโดโดแล้ว M107 เอาไม่มีใครเอาเลยเว้ย
เอาก็เอาสิครับรออะไร
ไม่มีใครเอาจริงเลย
เอาไปเลย
ไม่เอาก็ได้เอาไม่มีใครเอาเลย
น้อยข้างเลยฮะ โอโตไฟ โอ้ซอมบี้โดดตบอ่ะ รอยอืดใช่ไข่เน่า
รอยอืดเลย รอยอืดเลย
รอยอืดเลยนี่รอยอืดเต็มเลย
ไอ้น้องไปไหนอะ บันไดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ไปไหนอะ
บอกเขาเดียวว่าบันไดอยู่ข้างขวา บันไดขวาครับบันไดขวา บันไดขวาครับบันได
เอ้า
โอ้โหโอ้โหลอยตัว ตัว
งานงอกเดี๋ยว
อี
ปิดทางไปละ เหลืออ้วกคูเมอร์กูเอาแล้วกัน
บอกเพื่อนมันจะตัดสรู้การขึ้นนะ
ตบไปครับ
ดูเลยโซ่
เอา ขึ้นทางนี้
ลง
แต่ลงทางนี้ อะไรวะ
คือที่จริงเขาให้ขึ้นแบลของ
เพื่อ อ๋อนี่เราเอาหมดแล้วไงสองอัน
มีอยู่สองอัน
ใช่ปะ
ไปคามา
ต้าเอ๋
ไป
Desert Eagle เอา AK กับลูกซองเอา AK พอเราสาย AK
อ้าว
โอ้โหถอยครับพี่ ถอยครับพี่
คุณแม็กกัดฟอน
เอ้า เอาเล่นเฮียละเล่นเฮียละเข้ามา มึงงานเข้าแล้วมึงเล่นปิดประตูงี้ การนี่เลย
นิดนะ โอ้ อะไรนังตู้มเนาะ
นี่ต้องมีมุมต้องมีมุม สาย FPS ต้องมีมุมไว้เผื่อโดนสวน
ยิงทะลุประตูเลย
วิ่งทะลุกำแพงไปเลย
อัดแล้วใช่ไหม
ฮะ
อัดแล้วใช่ไหม
ฉันรู้อยู่แล้วมันยิงได้
อัดแล้วใช่ไหมถามว่าอัด
อ๋ออยากรู้ว่าล่ะเนี่ย
อ๋ออยากคุยอัด อัด ต่อยเลย
สโมก
ย่าดูอะไรของย่าเนี่ยจอมปืนอะไรของย่า จอมปืนแซลมอน
โอ้โหหมาฆ่าไปแดกว่างั้น เลยลูกซองกระบอกเดียว
หัวเราะแปลก หัวเราะหาป้อ
เอ้ามาไหมมาไหม
เราเล่นผ่าน
แต่
ไทยหมดไหมลองถามเขาดิ
จับ
ถามดิว่าไทยหมด
จับกระบอกแล้วเป็นอมตะด้วยเอ้ายิงวืด
ได้ อมตะหรืออมโตะ
ไม่ใช่ AK
อ้าวไม่ใช่แมกนัมหรอ
แมกนัมไม่แมกนัมหยิบมางั้นอะ หยิบมาเพราะมันนัดเดียวมันขี้แตกดิ ซ้ายขวาซ้ายเงียบไปเถอะเข้าจุดหมายกันดีกว่าถึงแล
เพื่อนเราหายไปไหน้
วเว้ยเร็ว เอาไอ้นั้นไม่เข้าเดี๋ยวมึงโดน ไอ้เหี้ยนี่เลือดก็เต็มแม่งยังไงนี่ดูเลย <laughs> ยังฮิวอีกอะโคตรแสบเลย ปิดเลย
ไอ้กาก กากมากเลยกากมาก
มา
โอ้เขาก็ได้เลือดกันหมด อยู่ที่นี้กับเลือดอะเลือดหวยแตกสุด
อันนี้ก็ต้องฮิวแล้ว
ๆดิวดีดิวดีดิว อะไรฮะอะไรฮะ
ไอเนี่ยนาฮิวไอตัวนั้น เลือดมันเหลือน้อยแต่ช่างมันเรื่องของมันชีวิตมัน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นี่หันไปทางนี้ทำไม
ทำไม
เราก็มีของ
อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวก็หัวแตกมึง มาบังปืน
ระวังเพื่อนระวังเพื่อน ระวังตาระวังตา เอา
ไม่ทันแล้วแม่งเอาแล้ว มึงเปิดประตูแล้วมึงก็ต้องเอาแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
เห็นละญาติมาละ เอ้ยแน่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 มีแอบหลังต้นไม้ด้วย <laughs> มีแง้มหัว แม่แสบจริงๆผีรู้มากเด้อ เฮ้ย
รู้มาก
ให้ช่วยไหม
<laughs> คงไม่ต้องแล้วล่ะมั้ง
เข้าไป แน่นแน่หัวแตกปะ
แอบพวกชอบเล่นซ่อนแอบบอกแล้วอย่ามาเล่นแถวนี้ไอ้หนู
เอาหยิบไปชอบอะไรหยิบไป
ชอบอะไร
ไม่ชอบอะไรเลย
Open the door
โอ้โหข้างล่างนี่แม่งเจ๋งว่ะ ขึ้นเลย
เฮ้ยใคร Open the door กัน เปิดทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันจะดันตรงไหนมันไม่ดันเว้ยมันบุลุยเลย
เล็กเกินคาดพี่นิก เฮ้ยตัวอะไรกัดคอเพื่อนเรา
แจ็คกี้ขี่คอไปแล้วข้างหลังแม่งไล่ใหญ่เลยเว้ย
แม่จ๋าหนูมาแล้ว
ทันไหมเนี่ย วิ่งให้ทันแล้วกัน
อะไรเหรอ
เขาลงไปแล้วไอ้เฮีย hunter แม่งตามหลังมาต้องรีบวิ่ง
หนูวิ่งมาแล้ว
เห็นนะ อุ้ยโดนจับจนได้
เพื่อนไม่ตาม
แม่งเอ้ยอุตส่าห์ยันไว้แล้ว ข้างหน้าเป็นไงบ้างตามเลย ชักปืนแล้ว
ข้างหน้าเขาเช่
เฮ้ยเขามี M79 คนหนึ่งใครวะ
ไม่ใช่เรา
อ้าวงานงอกแล้ว
แกรู้ไหม มันเป็นไงแล้วเพื่อนเราเป็นอะไร โดนแทงใช่ไหม ทำไมมันแดงกันจัง
ดูดิ ตรงนี้มีรู้แล้วว่ามีแท้งอ่ะมึงช่วยตัวเองก่อนดิ
มีด้วยเหรอ
มีดิข้างหน้า
โดนแทง
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
เพื่อนหลายๆคนของเราต้องจบชีวิตลง นะจุดนี้ ตายเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน วันพีชลงไปช่วยเลย ไปลงไปช่วยนามิหน่อย
แท้งมันอยู่ข้างหน้านะ โห
ยอ ช่วยให้เร็วช่วยให้เร็ว ไปให้
ต้องยอมวะให้เขาไป
เราไม่
แทงมาแล้วแทงมาแล้ว
มันปาหินแล้ว
ใครปาไปบอมวะ รอดไป รอดไป นิดเดียวเอง
บูมเมอร์ดัก ไอ้
ยอมไม่ยอมเจ็บยอมเจ็บยอมเจ็บเร็ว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 
ไอ้อูซี่ตายแล้ว
ขอบคุณครับ
ฮิวแม็กเลยฮิวแม็กเลย แม็กเดี๋ยวอ้าวเพื่อนโอ้โหไอ้เพื่อนกับไอ้
ล้ม มันไปไหนแล้ววะ
โอ้ ฮิวกันเองใช่ไหมนะ
ไอห่านั้นตายไปแล้ววันพีซก็น่าสมควรอยู่ มาช่วยสิมาช่วยสิ มาช่วยสิ
ช่วยแม็กก่อนช่วยแม็กก่อน ไปช่วย
มาช่วยกูสิ เอ้ยเฮียแม่งมาแล้ว
ไอ้เฮ้ยอะไร
โอเคใช้ได้เริ่มใหม่ดีกว่า
เฮ้ยแม็กช่วยฮิวกันตอนนี้ทันนะ
ช่วยอะไรอะล้มหมดแล้ว
เราหมดแล้วตายหมดเลย ดูดีดิว ดือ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 
เอาทำไมกล่องมันเพิ่มมาวะ เดี๋ยวกล่องมันเพิ่มอะกล่องพยาบาลเพิ่มอะ เออเพิ่มก็ดีเก็บไป
แม็กไม่คิดจะเก็บกล่อง
ไอ้นั่นเอาไปแล้วไอ้นั่นเอาไปแล้ว
ทัน เมก
งงเลยกล่องเพิ่ม
เอาเข้าทีมเพื่อน
ไปเริ่มใหม่ก็ไม่เป็นไร ระเบิดอ้วกอ้วกเอาอ้วกเหรอ
ก็พี่ก็มีอยู่แล้ว
ก็มีอยู่แล้วไง ดาบ
ซามูไร
กับปืนเอาปืน ปกติเอาดาบ
ไม่เอาซามูไรเหรอ
โอเค
ซามูไรหน้าเอ๋อ
ไฟดีกว่ามั้งเนี่ยไม่เอาดีกว่าเอานี่ไป
คุณคิดว่า
แม่นมากครับหัวแตกไปในนัดเดียว
คุณจะรอดไหมครับ
ไป
คิดว่าคุณจะรอดไหมครับ คนนี้ชื่อนิกปะ
นะ
คนนี้ชื่อนิกปะ
ชื่อมิกแม็กมิก
นิกไอตัวนี้ชื่อแม็กอะตัวล่างตัวที่เป็นดั้งเดิมดั้งเดิม
มิกมิกอะไร นี่ไงดั้งเดิมเนี่ยตัวนี้แหละตัวดั้งเดิมใครจะช่วยกูได้บ้าง ไม่มี
อ๋อที่
ไม่มี
มาช่วยตอนเลือดเหลือสอง นี่ช่วยเขาเหรอ
ลงมา
ได้เลยลงมาดิเฮ้ยรออะไรเลย โดดลง
โดนจนได้
โดดลงมา โดดลง
คุ้มกันก่อนนะ
วันนี้นี่อ้วนอ้วน ตัวจริงนี่ยิ่งกว่าโครงกระดูก
โดนนะข้างหน้า
ตัวจริงโครงกระดูกเยอะไป ตัวละครจะอ้วนเยอะขนาดนี้
มันอยู่ตรงไหนวะเสียงแม่งรุนแรงมากเลย
อะไร ไหนเต๋อ
เสียงสโมเกอร์อยู่ตรงเนี้ย
สโมเกอร์เต๋อ สโมเกอร์เต๋อ แล้วก็ระเบิดอะไรเต๋อ ว่าเราทำเหรอ แล้วว่าเรา ก็ไม่ได้เหรอ นี่เราก็จำอาร์ต
อ้าวไอ้นั่นโดนข้างหน้าอีก
จะลา บาบา
รีบไปช่วยข้างหน้าก่อน
ข้างหน้ามันแทงด้วยเหรอ
แทงไง
แล้วเพื่อนโดนยัง หรือว่าแทงยังไม่มา เพื่อนนะ นั่นเพื่อนเก่าพี่นิกนี่
ไม่ให้มันเอากระเป๋าเลือดไปเราไม่เอา
เอออะไรเขานะ
เราไม่เอาเลือดเราไม่เอากระเป๋าเลย กูหลบก่อน
แทงมาปาด้วยมดแทงหมดมดจะกินอะไร
เอ้าต่อยว่าวไป เอ้าโดนเจ้าเอ้ย ทำดีแล้วเนี่ย บอกเลยทำดีแล้วเนี่ยอุตส่าห์ยืนล่อให้
แดดีแด
ตายควยเอ้ย ก็ว่าเฮ้ยแทงมันต่อยไม่เลือดไม่ลดวะ อ๋อ ชีวิตมันยิ่งถอยไปเรื่อยๆ
ตายตายอ้วก
<laughs> จบข่าวเลย
อะไรงงอยู่
โอ้โห
ตายเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระ
ก็ว่าจะทำไมแทงมันต่อยเลือดไม่ลดวะเออ
โอ้โหพี่นิกออกเข้าไหมไม่ได้
อุตส่าห์ <laughs> ปวด
ตายนี้ก็เล่นจบ
เฮดเลย ให้นั่นกระเป๋าเลือดไป
ย่าดูหนังอะไรของย่าน่ะ หนังผีเหรอ
อ้าวติดแล้ววะมารอบสุดท้ายมา เรามาดูกันเฮ้ยว่ารอบนี้จะดีขึ้นไหม
ไม่ดีคืนนี้คือมีเฟลสุด ย่าดูหนังอะไร หนังผีเหรอย่าอินไปกับหนังแล้ว
ไปบอมเอาไปดิไปบอมเอาไปดิเอาไปดิ อ้าวมันเอาระเบิดขวดไปเว้ย งั้นเอาไปบอม
ถ้ามีไปบอมแบบไม่จำกัดพี่นิกจะเอาปะ
ไปบอมไม่จำกัดโอ้โหรีบเอามาปาเลย
อยู่ในบ้านหลังหนึ่ง กับเพื่อนอีก3 คน รวมฉันแล้วเป็น4 คน
ปาแทงมึงจะได้มีเวลาปาหรือเปล่าปัญหา
แต่คือมีไม่จำกัดแต่ว่าข้อเสียคือ บางครั้งหนึ่งเสียเลือดหนึ่งกับเสียเลือดหนึ่งหลอด กากเลยหนึ่งหลอด ยอมปะ
ยอมก็ได้
กระแดะด้วยกระแดะกระแดะ
คำถามคือข้างหลังนี่ยังไงเนี่ย ดีนะกูอยู่ใกล้ๆงั้นมึงตายงั้นมึงโดนแล้วเนี่ย
ไม่ตายหรอกไม่มีใครช่วย เพื่อนมันทิ้ง
เอ้ยเห็นไหมน่ะ
อะไรอะ Boomer สองสามตัว
อ้าวเฮ้ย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 
เพื่อนอย่าแกล้งพ่อ
ถอยไป3ตัวเนี่ย ไปฝ่าไป เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลัง
เพื่อนไม่
รอก่อน ลงมา ไอ้ข้างหน้าแม่งไปไม่รอเลยเว้ย
จะลองหิวทำท่าทาง
เออช่างมันไม่รอก็ไม่รอ เอ้าข้างหน้าโดนฆ่าไปแดกแล้วไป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 สวยมึงเติมเลือดก่อนลงนะ เอ้าลงไปแล้ว
ที่ ยังวันที่อยู่เลย
ไม่ใช่ Charger มันโดดลงแล้วรู้มาก ไอ้ตัวแสบชอบขี่คอ
เขาเป็นเด็กน่ารักจริงจริงจริง
ชีวิต โอ้
ชอบขี่คอ
มันขึ้นมาได้ไงวะ เฮ้ยมึงสอนกูปีนน้ำตกเลยดิ กูอยากปีนบ้างจังเลย แทงมาปีนขึ้นเลย แล้ววันนี้จะอยู่กันบนนี้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
นั่นญาติก็มาไล่ที่แล้วกูลงแล้ว
อย่าโทรตามเฮ้ยตายค่าที่เข้าด้วย ให้ตายมากินเงิน
ให้เขาไปพารา
เตะตามอง
ก็ฝึกกล่องยาให้เขาไป
มาเลยทุกคนเลือด
เราไม่ต้องใช้
เลือดขึ้นแล้วแค่แทง
เอ้าจะตายแล้วช่วยหน่อยโอ้โหเออ
กินอะไร
เอาข้างบนน่ะอะไรเขาน่ะ
เขาไม่กล้าโดดน้ำตกที่นี่เขาเป็นเด็กใหม่เขายังไม่เคยเข้าค่าย เข้าใจเปล่าเขายังไม่เคยเข้าค่าย
เห็นปะ
แล้วเขาโดดลงมาอย่าง
อ่ะไปลากแทงดีกว่า
ไปแล้ว รู้เร็วสิครับ รู้แล้วทำไมคุณช้า
โอ้เห็นแล้ว
รู้เลย มาแล้วลูฟี่ลูเอ้ยไม่ใช่ลูฟี่วันพีซเอาวันพีซถูกปลา
ปลาสวยสวย เอ้าใครยิงอีกซับได้สวยมากเฮ้ยไอ้นี่เอานี่ไป
เขาบอกโอ้ thank you very much
โอ้โหเก็ตเคอะไรวะ อ๋อ แม่กูว่าแล้วมึงต้องลืมกู <laughs> ไม่เป็นไร
ทอดทิ้ง
โชคดีโชคดีไปเถอะ กะแล้วมันต้องลืมเรา
ทอดทิ้ง ให้ตาย
ไม่ต้องตามมึงไม่ต้องกลับมาก็ได้มึงไปข้างหน้าเถอะ
ไปเถอะครับแต่เราอ่ะต้องบอกว่าเราไปเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลา
อุ๊ยเหี้ย อะไรไอ้น้อง
โอ้โห สูงมาก
น้ำตาเล็ดอะบอกเลยเจอทีกลุ่มนี้ไป ยังมีหน้ากลับมาช่วยกูอีก <laughs> ถามไหม
เลือด
กูนี่ทำใจแล้วล่ะโดนลากไปแล้วไม่เดินไปเด้อไอ้ข้างหน้าตาย
ตายแล้วใจละ
แต่รอดไหมเนี่ย เดินนำไป
ใจดีบางที
โอ้ โชคดีโชคดีไหม
ไม่ต้องกลับมาแล้วล่ะค่ะ
ไม่ต้องกลับมาสงสารกูเถอะ
อย่าให้ฉันทรมาน
เออ
ตายดีๆเถอะนะ ยังจะกลับมาด้วยกูก็ใจดีไปแล้วเปล่า
โอ้โห น้ำใจมึงนี่ เออเออมีนอนเป็นเพื่อนด้วยอะ ไอ้ข้างบนอะตาย ไอ้
ไอ้เพื่อน
จริงๆมันไม่น่ากลับมาช่วยแต่แรกต้องไปแต่แรกไปช่วยข้างบนได้
เขาแบบว่า
งั้นป่าน นี้เกือบถึงเครื่องแล้ว
thank you very much เลย
เออ
โอ้ซึ้งมากๆครับรอเวลาตายอย่างเดียว
เฮ้ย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 ไม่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 กูยังไม่อยากถูกเคี้ยวขอกูตายตามเวลาแล้วกัน มองก่อน
ที่จริงเราช่วยเพื่อนก็ได้ไม่ใช่หรอแต่มันอยู่ไกลกันไปอ่ะ
มองก่อน ช่วยไงอะ ช่วยไงล้มทั้งคู่
มาล้มทั้งคู่มันช่วยกันได้
มันมอส
มันมอสอย่างเดียว
เออหนูไปดูข้างหน้าดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนี่ถึงเครื่องแล้วครับนี่เห็นว่าถ้ามันจริงๆมันไปอะมันได้ไอ้เหี้ยนั้นเอาละครับลุ้นดีกว่าคนสุดท้ายของเรา เธอจะได้ขึ้นเครื่องหรือไม่
เธอจะได้
เธอโดนแดกแล้ว
ขึ้นเครื่องหรือเข้าโรง
อ๋อ
โอเคขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนใช่ไหม